น่ารัก น้องเดมี่แปลงโฉมจัดเต็มอีกี้สกอยสายฝอ อินเนอร์ตีบทแตก ควันหลงสงกรานต์งานนี้คุณแม่ลูกสามลิเดียสรันรัตน์ก็ได้แปลงโฉมจัดหนักจัดเต็มให้คู่พี่น้อง ดีแลนและเดมี่อินกับกระแส อีกี้ ตัวมัมตัวแม่จาก MV ธาตุทองซาวที่เหล่าคนดังคนบันเทิง และชาวเน็ตจำนวนมากไปขุดภาพเก่าๆมาโพสต์ย้อนวานกันเพียบ โดยคุณแม่ลิเดียระบุแคปชั่นใต้คลิปว่า อีมี่มันเป็นสกอยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอีกี้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสงกรานต์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเด็กแว้นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดีเด้ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเด็กหญิงแป๋วแวว งานนี้ทำเอาพี่ๆแฟนคลับต่างตกหลุมรักและเอ็นดูอย่างมากมาย โดยเฉพาะน้องเดมี่บอกเลยว่าถ้าได้ อินเนอร์เป๊ะมากลูก